นั่นไงมาละ
ออกมาแล้วนะครับแมวน้ำของเรานะครับทั้งสองตัวนะครับผมและพี่ครูฝึกทั้งสองท่านนะครับผม
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ก่อนที่เราจะโชว์ความสามารถของแมวน้ำนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับแมวน้ำของเราทั้งสองตัวกันก่อนนะครับเริ่มจากทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมอยู่แท่นสีเหลืองนะครับตัวใหญ่ตัวนี้เป็นแมวน้ำเพศผู้ครับอายุประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วเป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับหรือ South African Fur Seal นะครับหรือ
โอ้อายุยี่สิบปีแล้ว
Cable Seal นั่นเองเขามีชื่อว่าติ๊กนะครับผมและพี่ผู้ฝึกพี่คาเว
ตบมือตบมือลูกตบมือ
หลายคนถามกันว่าครับตัวนี้เล็กกว่าติ๊กนะครับเพราะว่าอายุเขาประมาณสิบปีเท่านั้นนะครับเป็นเพศผู้เหมือนกันแต่สายพันธุ์คนละสายพันธุ์นะครับเป็นสายพันธุ์อเมริกาใต้เขามีชื่อว่าซีซ่านะครับผมแล้วก็มีฝึกพี่ชาชาย
อ่ะตบมือ เออ
ซีซ่านะครับมาจากอเมริกาใต้นะครับแถวอุรุกวัยเลยทีเดียวเอาละครับก่อนที่เราจะโชว์ความสามารถนะครับต้องขอความกรุณานะครับน้องๆที่อยู่ด้านหน้านะครับกลับไปนั่งชมอยู่ที่นั่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้มาดูใกล้ๆตอนโชว์เสร็จแล้วนะครับแต่ตอนที่กำลังโชว์นะครับขอให้ผู้ปกครองนะครับเรียกน้องๆนะครับกลับไปนั่งชมอยู่ที่นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวแมวน้ำตกใจไม่โชว์ให้ดูนะครับผม
ตบมือได้ด้วยอ่ะ อ่ะเขาไม่ให้ยืนลูก
<laughs> ก็ขอขอบคุณทุกเลยนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวโชว์เสร็จแล้วได้มาดูใกล้ๆแน่นอนนะครับอีกอย่างครับเดี๋ยวจะบังคนด้านหลังนั่นเองนะครับขอบคุณมากครับเอาละครับมาติ๊กก่อนเลยพี่ผู้ฝึกนะครับมีลูกกอล์ฟอยู่หนึ่งลูกครับจะลองโยนลงไปในน้ำมาดูว่าติ๊กเขาดำน้ำไปเอาลูกกอล์ฟมาคืนได้ไหม ดูที่จอทีวีก็ได้นะครับโดยธรรมชาติแมวน้ำดำน้ำได้ลึกเป็นร้อยเมตรครับเพื่อไปหาอาหารแล้วก็กั้นหายใจได้นานเพื่อหกถึงแปดนาทีนะครับสระน้ำของเราลึกสี่เมตรครับติ๊กใช้เวลานานหรือเปล่าโอ้โหก็เสกขึ้นมาเลยครับพอลูกกอล์ฟอยู่ที่ปลายจมูกของเขานะครับเสกแล้วคืนให้พี่ผู้ฝึกเรียบร้อยครับไม่มีปัญหา
เย้ ขึ้นมาแล้ว
ทำให้รอดห่วงได้ไหมนะครับกับติ๊กที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับผมอ่ะประจำตำแหน่งเลยครับติ๊กโฟกัสที่ห่วงของพี่ผู้ฝึกให้ดีนะครับติ๊กจะกระโดดรอดได้ไหมเตรียมตัวนะติ๊กโอ้โหติ๊กไปไหนแล้วครับแหมลงไปเล่นน้ำอีกแล้ว <laughs> พี่ฝึกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมาตั้งหลักอยู่ตรงฝั่งนี้ติ๊กไม่ได้โอ้โหมีแต่จะตามพี่ผู้ฝึกอย่างเดียวเลยครับอ่าไม่ต้องแสดงความรักกันมากก็ได้ครับมาโชว์ให้ท่านผู้ชมก็ชมก่อนครับว่าแมวน้ำนี่สามารถกระโดดลอดห่วงได้ไหม รอสักครู่นะติ๊กอยากให้พี่ผู้ฝึกมายืนอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ เตรียมตัวให้ดีท่านใดอยากถ่ายรูปเตรียมกดชัตเตอร์ได้เลยถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งห่วงครับติ๊กลงน้ำไปแล้วครับแล้วก็กระโดด
อ้าว
แม่กระโดดไปไหนครับติ๊กเขาให้กระโดดลอดห่วงครับผม
ได้ไหม <laughs>
พี่ผู้ฝึกบอกเอาไปเอาดีๆแม่คราวนี้เอาให้รอดห่วงเลยเดี๋ยวมาดูครับว่าติ๊กเขาจะทำได้ไหม พี่ผู้ฝึกก็เริ่มใจต้อมต้อมต่อมต่อมแล้วครับผม <laughs> จะทำได้หรือเปล่าครั้งที่สองพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งหัวครับลงน้ำไปแล้วครับแล้วก็กระโดด เกือบครับเกือบแม่นี่จะหักห่วงไปนิดนึงแต่ว่ารอดได้นะครับเมื่อกี้ห่วงเดียวครับคราวนี้ของจริงครับห่วงครับคราวนี้ติ๊กจะรอดได้หรือเปล่า โอ้โห สวยงามครับผมแต่บางท่านบอกถ่ายรูปไม่ทัน กลัวแต่ลุงให้พี่กูฝึกตบหน้าอยู่ครับไม่เป็นไรใครจะถ่ายรูปเตรียมกดชัตเตอร์รัวๆได้เลยนะครับคราวนี้ติ๊กจะกระโดดรอดได้ไหมหรือเมื่อกี้แค่ฟุกครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม พี่กูฝึกเรียกแล้วครับติ๊กลงน้ำไปด้วยความมั่นใจครับจะเหมือนเมื่อกี้ไหม ครับแต่ไม่มีปัญหานะครับตัวใหญ่ขนาดนี้ก็กระโดดได้เพราะว่าเป็นวิธีตามธรรมชาติของแมวน้ำนั่นเองแต่การกระโดดมีอีกหนึ่งแบบครับเดี๋ยวให้ซีซ่ากระโดดบ้างคราวนี้ท่านผู้ชมเห็นลูกบอลที่ห้อยอยู่ด้านบนไหมครับสีเขียวอยู่หน้าติ๊กเดี๋ยวให้ซีซ่าครับกระโดดไปแตะลูกบอลครับมาดูระดับนี้อีกไหม
ตัวนั้นตบมือให้ด้วย ซีซ่าจะกระโดด
ว่าไงครับซีซ่าที่คุณฝึกบอกไม่ใช่ลมหนักห่วงไม่มีไม่ลงแตะครับแหมเอาลูกบอลลงมาหน่อยครับให้ที่ห้อยเก็บไว้เฉยๆหนึ่งสองสามไปเลยครับลงน้ำไปแล้วครับแล้วก็กระโดด รวดเร็วมากครับขออีกสักหนึ่งรอบครับเดี๋ยวบางท่านถ่ายรูปไม่ทันอีกแล้วครั้งที่สองนะครับซีซ่าถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยครับซีซ่า ไปไหนนะครับนั่งงงอยู่ครับเอาใหม่ครับสงสัยไม่ได้ยินที่นับหนึ่งสองสามเอาเลยครับซีซ่าไปแล้วครับแล้วก็กระโดด แหมไม่มีปัญหานะครับการกระโดดแบบนี้ครับสูงนี่เองนะครับยกลำตัวที่สองที่หน้าครับเห็นไหมครับเชิดคอหลังงอเคี้ยวเลยครับแหมแต่บางท่านอาจจะสงสัยให้ซีซ่าทำเพราะว่าตัวเล็กใช่ไหมถ้างั้นถามติ๊กดีกว่าครับติ๊กเห็นนั่งปึ๊บอย่างนี้ทำเหมือนซีซ่าได้หรือเปล่า
เออทำได้ไหมทำได้ไหม
ติ๊กบอกไม่ไหวครับเอาดีๆครับติ๊กผู้ชมรอดูอยู่
<laughs> ได้ไหมได้ไหม
ไม่เอาครับบอกเดี๋ยวขี้หักครับผมอ๋อไม่ใช่สกิดบอกว่าไม่มีปัญหาจิ๊บจิ๊บถ้างั้นโชว์ให้ท่านผู้ชมผู้ชมหน่อยติ๊กก็พร้อมแล้วหนึ่งสองสามติ๊กแข็งแร
<laughs> คอยดูคอยดู โอ
ง้ หายเลย
<laughs>
หายไปไหนครับติ๊กไปออกมาคลองแล้วหรือเปล่าครับแหมยังครับซีซ่ายัง ทั้งยกทั้งเดินด้วยนะครับแหมเห็นตัวใหญ่อย่างนี้ท่านผู้ชมจะคิดว่าอ้วนๆจะเทอะทะไม่ใช่นะครับโดยธรรมชาติแมวน้ำยิ่งตัวใหญ่ยิ่งแข็งแรงเพราะเพศผู้ต้องแข่งขันกันเป็นจ่าฝูงเพื่อปกป้องอาณาจักรที่มีแต่เพศเมียนะครับแล้วก็ป้องกันอาณาเขตด้วยเอาละครับเดี๋ยวต่อไปมาดูแมวน้ำของเราแต่ก่อนอื่นขอดนตรีมันๆหน่อยเริ่มเลย นี่นะครับแต่ไม่มีครับไม่ใช่ปัญหานะครับแมวน้ำนี่สามารถโยกเรือพื้นด้วยลำคอของเขานั่นเองนะครับ
โอ้เก่งมาก
แต่โอ้โหนี่ครับเมื่อกี้คอจับยากเหลือเกินครั แข็งแรงด้วยโอ้โหช่วยไม่ได้ ซีซ่าบอกยอมได้ไงครับนี่ น้องๆหนูๆก็ลองเอาไปเล่นที่บ้านได้นะครับโยกตามคอนะครับแหมไม่เป็นอันตรายนะครับ ดูจะพยายามครับจะได้รู้ว่าโยกเป็นจริงๆนะครับพี่ครูฝึกเขาไม่ได้หมุนให้ และให้เวลาอีกสักยี่สิบวินาที โอ้โหแต่ละตัวครับแหมพลิ้วเลยครับไม่ยอมกันเลย อีกสิบวินาที โอ้โหแล้วนี่ครับแหมทำซีซ่าครับเต้นอีกนิดอยากเลยครับแหม โอเคครับจบเพลงอันตบมือให้แมวน้ำด้วยครับแหมขอบคุณครับ เป็นการโชว์กล้ามซีซ่าด้วยนี่แล้วก็ประคับประคองลูกบอลด้วยหนวดและจมูกของเขานะครับซีซ่าครับโชว์ท่าวอร์มให้ดูหน่อยครับแหมตัวเล็กกว่าอาจจะแข็งแรงไม่เท่าแต่ว่าได้เปรียบตรงอะไรครับทำให้ดูด้วยนี่ครับผิวผิวครับหมุนโชว์นี่ครับคล่องตัวสูงกว่าโอ้โหเวียนหัวแล้วครับผมจะแข่งไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันน้องๆหนูๆชอบตัวไหนเชียร์ดังๆได้นะครับเตรียมตัวครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลย ไปเอาลูกบอลกลับมาแล้วครับตัวไหนครับจะเอาลูกบอลกลับมาก่อนโอ้โหซีซ่าเร็วกว่าพี่ติ๊กครับไม่หาลูกบอลยังไม่เจอเลยครับผมแม่ซีซ่าขาดลอยครับส่งลูกบอลครับชนะไป เริ่มเลย ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สามครับ ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่หกครับอยู่ไหนออกขากลับครับลูกที่เจ็ดมาได้นะครับลูกที่แปดยังไหวอยู่ลูกที่เก้าครับลูกสุดท้ายนี่ แหมสมแล้วครับที่มีความคล่องตัวสูงนะครับปลอดภัยก็เอาครับมาเลย โอ้สังเกตน้องตุ๊กตาครับมีโบกไม้โบกมือให้น้องๆหนูๆด้วยแหมแต่ว่ายืนเก่งลูกบิดติดกันเลยนะครับสงสัยกลัวตกน้ำไม่ต้องเกรงเยอะครับเดี๋ยวเป็นตะคริวขึ้นมาได้แล้วครับเหลือด่านสุดท้ายติ๊กจะพาขึ้นแท่นได้ไหมโยกเยกโยกเยกใจเย็นๆครับติ๊กไม่ต้องรีบร้อนครับขึ้นแท่นมาแล้วก็คืนให้พี่ผู้ฝึกนี่ครับแหมลอยกระเพาะไปหาพี่ผู้ฝึกเลย ติ๊กก็ดีใจเลยครับได้เล่นตุ๊กตาครับนอนหลับฝันดีแล้ววันนี้เอาละครับผมแม่